รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดตราด อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดโครงการเพิ่มศักยภาพยกระดับคุณภาพผลไม้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราด พร้อมปล่อยขบวนผลไม้สู่ตลาดในประเทศ ที่ห้องประชุมบ้านปูรีสอร์ท ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพิ่มศักยภาพ การยกระดับคุณภาพผลไม้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราด พร้อมด้วยเป็นผู้แทนสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดตราดจำนวน 7 แห่ง 60 ราย และผู้แทนเครือข่ายสหกรณ์ในภาคตะวันออก และเครือข่ายพันธมิตรผู้เกี่ยวข้องจำนวน 12 แห่ง 40 ราย ทั้งนี้ด้วยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดได้รับอนุมัติแผนผลงานงบประมาณประจำปี 2568 ในโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานในการค้าเกษตร โดยมีการส่งเสริมและพัฒนาความรู้สมาชิกให้มีการปลูกผลไม้ให้ได้รับรองมาตรฐาน GAP โดยมุ่งเน้นให้สมาชิกมีผลิตสินค้าให้มีคุณภาพตามมาตรฐานเป็นหลัก จึงได้จัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพการยกระดับคุณภาพผลไม้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรจังหวัดตราด เป็นการต่อยอดจากโครงการตามแผนงาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลไม้คุณภาพของสมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดตราด ให้เป็นที่รู้จัก สร้างเวทีเจรจาการค้า และเสริมสร้างการเชื่อมโยงโครงข่ายการผลิตและการตลาดในสหกรณ์กับกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดตราด เพื่อเพิ่มและสร้างความเชื่อมั่นในผลไม้คุณภาพ และสร้างโอกาสการพัฒนาตลาดผลไม้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรในจังหวัดตราด โดยกิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วยการเสวนาประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลไม้คุณภาพในภาคตะวันออก การส่งเสริมตราสัญลักษณ์ภายใต้ตราผลไม้สหกรณ์ตราด และโครงการอร่อยพอดี อิ่มพอใช้ พอใจผู้บริโภค นอกจากนี้ยังเปิดเวทีรับฟังข้อเสนอแนะจากเครือข่ายพันธมิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากกรมส่งเสริมการเกษตร และกรมการค้าภายใน และการคิกออฟโครงการกระจายผลไม้คุณภาพภาคตะวันออกสู่เครือข่ายพันธมิตร โดยมีการปล่อยคาราวานผลไม้จำนวน 10 ตันไปยัง 3 จังหวัดเครือข่ายพันธมิตร ที่สหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคการเกษตรจังหวัดตราด จำกัด ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กล่าวถึงโครงการนี้ว่า ผลไม้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในภาคตะวันออก จะมีการสร้างมาตรฐานคุณภาพด้านการผลิต และมีเครือข่ายคู่ค้าที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นในผลไม้คุณภาพ และการสร้างโอกาสการพัฒนาตลาดผลไม้และสหกรณ์ของกลุ่มเกษตรกร ขณะเดียวกันก็จะมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งพาณิชย์ เกษตรในการแก้ไขปัญหาส่งเสริมพัฒนาผลไม้ทางการเกษตรให้กับเกษตรกรต่อไป เพื่อเพิ่มราคาและจำนวนในการจำหน่ายผลไม้ที่มีคุณภาพของภาคตะวันออกอีกด้วย